เมื่อพวกเราแก๊งกระบวนการไขปริศนาต้องตามล่าราชาปีศาจผีตัวสุดท้าย ซึ่งมันก็จะเป็นผีจริงๆ ที่หลุดออกมาจากหีบกักเก็บวิญญาณ และพวกเขาจะสามารถเอาตัวรอดกันมาได้หรือไม่ และเรื่องราวจะเป็นยังไง เอาละไปไขปริศนากันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะมารู้จักกับวินเซนต์และมาติเฟอร์สองคู่หูนักปราชญ์ที่มีความสามารถอันเลื่องลือ ตอนนี้ทั้งสองคนกำลังวิ่งหนีพวกผีหาซาตานทั้ง 13 โดยที่ในมือก็จะห่อหีบสมบัติกักเก็บวิญญาณเอาไว้ด้วย พอมาถึงกลางป่ามาติเฟอร์ก็ได้บอกกับวินเซนต์ว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะได้ตัวมันแล้ว และในตอนนั้นปีศาจในตำนานก็ได้โผล่มา มันคือผีร้ายที่สามารถครอบครองโลกใบนี้ได้ มาติเฟอร์ก็ได้บอกให้วินเซนต์ใช้โอกาสตอนที่มันเผลอทำการปิดผนึกมันเข้าไปในหีบ แล้วทันทีที่วินเซนต์เปิดหีบใบนั้นออกมา พลังอะไรบางอย่างก็ได้ดูดไอ้เจ้าปีศาจตัวนั้นเข้าไป มาติเฟอร์ก็ได้บอกว่าพวกเราทำสำเร็จแล้ว แต่มันก็เหมือนจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเท่าไหร่ เพราะพวกลูกน้องของไอ้ปีศาจทั้ง 13 ตัว มันได้พากันยกพวกตามมาช่วยลูกพี่มัน มาติเฟอร์ที่เห็นว่าถ้าปล่อยให้พวกมันแย่งหีบใบนี้กลับไปได้ โลกจะต้องถึงคราววิกฤตอย่างแน่นอน เขาก็เลยเสนอตัวเองเป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้วินเซนต์วิ่งหนีออกไปได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายมาติเฟอร์เองก็ไม่รอด ระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับปีศาจพวกนั้น ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาต่อไป ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพื่อให้คนที่ไม่รู้เรื่องราวเข้าใจมากขึ้น โดยที่ Scooby-Doo 13 ผีกุ๊กกูก็จะมีเป็นแบบซีรีส์ด้วยนะครับ เรื่องราวคร่าวๆก็จะประมาณว่าพวก13 ผีได้หนีออกมาจากหีบสมบัติ และก็ได้ออกสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว แต่ว่าพวกมันทั้ง 12 ตัวก็ถูกพวก Scooby-Doo จัดการลงไปได้ ซีรีส์นี้ก็จะมีตัวละครหลักอีกหนึ่งคนถูกเพิ่มมาด้วยนะครับ โดยเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าฟิมแฟม ซึ่งปกติแล้ว Scooby-Doo 13 ผีก็ควรจะจบไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ที่มันยังไม่จบก็เพราะมันยังเหลือปีศาจอีกหนึ่งตัว เราให้พวกเขาจัดการใน The Movie มันคือปีศาจที่โหดร้ายและระยำใจที่สุดแล้วก็ว่าได้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่เหล่าแก๊งกระบวนการไขปริศนา ที่กำลังเปิดโปงคนร้ายไปอีกหนึ่งคดี แอนแอมเพอร์ก็ได้เข้ามาบอกกับทุกคนว่า นับตั้งแต่นี้ต่อไป คนที่สามารถทำคดีลึกลับของเมืองนี้ได้ ก็จะมีแค่ฉันเพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นพวกเธอก็ห้ามเข้ามายุ่งอีกรู้ไหมพวกเราแก๊งของเราก็ต้องตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจนัก ถึงแม้ว่านี่จะเป็นสิ่งที่เขารักมากๆก็ตามเถอะ แล้ววันนั้นหลังจากที่ทุกคนกลับมาถึงบ้าน เฟดก็ได้ขนของทุกอย่างที่เกี่ยวกับการไขปริศนาออกมาขาย นั่นก็รวมถึงรถ Mystery Machine สุดรักสุดห่วงด้วย เขาแทบไม่เชื่อในตัวเองว่าเขาจะขายมันไปแล้วจริงๆ ซึ่งก็เหมือนเคยในเวลาที่เพื่อนๆนั้นกำลังเครียด ไอ้ขี้เกียจสองตัวนี้ก็เอาแต่นอนอย่างเดียว แช็กกี้รู้สึกมีความสุขเหลือเกินที่ชีวิตนี้ไม่ต้องไขปริศนาแล้ว นั่นก็เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเจอผีอีกต่อไป ในตอนนั้นก็ได้มีลุงคนหนึ่งมาเลือกซื้อของ เขาก็เลยถามว่าลูกแก้วอันนี้ราคาเท่าไหร่ เวลมาก็จำไม่เห็นได้ว่าเราเคยมีไอ้เจ้าสิ่งนั้นด้วยเหรอ แต่ Scooby-Doo และแช็กกี้ได้จำได้เป็นอย่างดี เขาก็รีบวิ่งไปแย่งลูกแก้วนั้นกลับคืนมา ในตอนนั้นลูกแก้ววิเศษก็เกิดส่องแสง พร้อมกับมีเสียงพูดว่าแช็กกี้นั่นนายใช่ไหม แล้วเจ้าของเสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือพ่อวินเซนต์แวนกูนของเรานี่เอง เขาได้มาบอกข่าวร้ายว่าฉันถูกมันเจอตัวแล้ว และผู้นายจะต้องมาช่วยฉันจับมันเข้าไปในหีบ พอพูดเสร็จภาพของวินเซนต์ก็ได้หายไป ไอ้ตาลุงที่เราซื้ออยู่ก็เลยมาถามว่าตกลงมึงจะขายกูไหมพวกเด็กๆก็รีบสวนกลับไปเลยนะว่าไม่ คือต่อมาหลังจากนั้น ผมต้องอธิบายฉากนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง เฟรดก็ได้ถามเดฟนี่และแช็กกี้ว่าไม่คิดจะเล่าให้กันฟังหน่อยเหรอ คือในซีรีส์ 13 ผีกุ๊กกูครับ เฟรดและเวลมาก็จะไม่มีบทบาทในภาคนั้น ทั้งสองคนก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย เดฟนี่ก็เลยปรึกษากับแช็กกี้และ scooby-Doo ว่าพวกเราควรจะเล่าเรื่องนี้ดีไหม เพราะทั้ง3คนเคยสัญญากันไว้ ว่าจะไม่เปิดปากพูดถึงเรื่องนี้อีกตลอดชีวิต แต่ก็เหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะตอนนี้วินเซนต์แวนกูนกำลังตกอยู่ในอันตราย เดฟนี่ก็เลยตัดสินใจเล่าให้กับทั้งสองคนฟัง เฟรดนี่ก็ถึงกับตกใจเลยนะว่าผีจริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ได้ออกมาจากปากเธอฉันนี่แทบไม่เชื่อ ต่อมาเดฟนี่ก็ได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าทำทรงผมใหม่ เรียกได้ว่าโคตรเท่โคตรไฉไลนี่มันทรงเจ๊แถวอเมริกาชัดๆ ทางแช็กกี้และ scooby-Doo ตอนนี้ก็กลัวมากๆ ไปหาเสื้อกงเสื้อเกราะอะไรก็ไม่รู้มาใส่จนรกไปหมด นี่มึงสองตัวเป็นคนจัดการปีศาจทั้ง 12 จริงใช่ไหมเนี่ย ส่วนทางเฟรดก็กังวลใจว่าพวกเราจะเดินทางกันยังไงดี เพราะฉันได้ขายรถ Mystery Machine ไปแล้ว ในตอนนั้นเดฟนี่ก็เลยโชว์รถของเธอให้ทุกคนดู เรียกได้ว่ามีสีแดงแวววับกูนึกว่ารถดับเพลิง หล่อนก็ได้บอกว่านี่เป็นโมเดลของรถตู้ ที่วินเซนต์ก็จะปรับแต่งให้ใหม่ ให้มันสามารถใช้งานได้ทุกสภาพถนนและแวดล้อม และรถคันนี้ก็จะมีชื่อว่า MM ตอนแรกเฟรดก็อาสาที่จะเป็นคนขับรถให้ แต่รถคันนี้ก็เป็นเกียร์กระปุกเขาขับเป็นแต่ออโต้ ซึ่งเดฟนี่ก็เลยบอกให้หลบไปเดี๋ยวเธอจะลุยเอง และฝีมือการขับรถของเธอก็ไม่ใช่ย่อยๆซะด้วย เรียกได้ว่าเป็นลูกศิษย์ของดอมินิกทอเรโตเลยก็ว่าได้ ในระหว่างการเดินทางเวลมาก็ได้ศึกษาหาข้อมูล เกี่ยวกับพวกผีทั้ง 13 ในหนังสือเวทมนต์ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถเปิดหีบถ่วงวิญญาณได้ เวลมาก็ได้บอกว่าตัวที่รอดไปมีชื่อว่าแอสโมเดลุส เป็นราชาของปีศาจทั้งหลายทั้งปวง แถมมันยังเป็นตัวที่มีพลังมากที่สุดอีกด้วย ในขณะที่กำลังขับรถเดฟนี่ก็ได้สังเกตเห็นว่าเหมือนมีรถคันหนึ่งกำลังขับไล่ตามมา โดยรถคันนั้นก็พยายามขับไล่ชนรถของเธอให้ตกหน้าผา ซึ่งแช็กกี้ก็ได้มองไปที่ฝั่งคนขับ ก็ปรากฏว่าไม่เห็นมีใครเลยสักคน งั้นก็แสดงว่ารถคันนี้คือรถผีสิงอะดิ เดฟนี่ก็เลยบอกให้ทั้งสองคนนั้นตั้งสติ และช่วยกันคิดหาวิธีตอบโต้มันไปหน่อย แช็กกี้ก็เลยเปิดใช้งานฟังก์ชันของรถคันนี้ เทน้ำมันทำให้รถมันลื่น หรือแม้กระทั่งรมควันบังวิสัยทัศน์ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรรถปีศาจคันนี้ได้เลย เดฟนี่ก็เลยใช้ไม้ตายสุดท้าย ขับรถพุ่งทะยานลงหน้าผาไปซะเอง ไหนกูจะลองดูซิทำขนาดนี้แล้วมึงจะกล้าตามกูมาอีกไหม ไอปีศาจที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกว่ากูไปก็ได้ ซึ่งทางด้านพวกแก๊งไขปริศนาก็ยังโชคดี ที่ด้านล่างของหน้าผานั้นเป็นน้ำ ถ้าเกิดว่าเป็นดินหรือหินบอกเลยว่าเดสมอลเล่แน่นอน เดฟนี่ก็รีบกดฟังก์ชันเป็ดยางล่องลอยตามกระแสน้ำไป ไม่นานพวกเหล่าแก๊งกระบวนการไขปริศนา ก็ได้มาถึงปราสาทของวินเซนต์แวนกูน ดูจากสภาพแล้วก็นึกว่าปราสาทผีสิง พอเดินเข้าไปประตูมันก็ได้เปิดรอต้อนรับเอาไว้อยู่แล้ว เฟสก็เลยให้แช็กกี้และ scooby-Doo เข้าไปเป็นคนแรก ทั้งคู่บอกว่าพวกเรายอมเข้าไปก็ได้ แต่ต้องแลกกับขนม scooby สแน็ค3ชิ้น เฟสก็ประหลาดใจว่าพวกมึงไปเรียนการต่อรองมาจากไหน เดฟนี่ก็เลยบอกเขาว่าจากฟิล์มแฟมไง เด็กหนุ่มที่ไปล่าผีทั้ง 13 กับพวกเรา จากนั้น scooby-Doo และแช็กกี้ก็ได้นำทางเพื่อนๆเข้าไปในปราสาท แต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นลูกแก้ววิเศษก็ได้ส่องแสงออกมา เฟสก็เลยถามกับเดฟนี่ว่ามันหมายความว่ายังไง เธอก็เลยอธิบายว่าวินเซนต์จะใช้ลูกแก้วอันนี้ติดต่อกับพวกเรา และที่เขาก็จะมีลูกแก้วอีกอันนึงเก็บไว้เหมือนกัน เดฟนี่สงสัยว่าบางทีอาจจะเชื่อมต่อกันอยู่ก็ได้ เธอกับเฟสก็เลยเดินตามแสงสว่างนั้นไป ทางแช็กกี้สกูปและเวลมาก็ได้เข้ามาในครัวไอ้สองตัวบาทของเราก็ไม่สนใจอะไรแล้ว มุ่งอย่างเดียวคือการกินแช็กกี้ก็ได้ใช้ให้ scooby-Doo ไปหยิบซุปในตู้ แล้วทันทีที่ scooby-Doo เปิดตู้ออกมา ก็ได้มีมือตัวอะไรบางอย่างยื่นซุปมาให้เขา น้องดูที่เห็นก็รู้สึกกลัวๆเวลมาที่สงสัยก็เลยเดินไปเปิดตู้ออกแต่ก็ไม่เจออะไร ตัดภาพกลับไปหาทางแดฟนีที่ตอนนี้ชีและเฟสก็ได้เดินเข้ามาอยู่ใจกลางห้องสมุด ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจ ทั้งที่แสงจากลูกแก้วก็ได้นำทางมาที่นี่ แต่ก็ไม่เห็นตัวของวินเซนต์เลยว่าเขาไปอยู่ไหน ในตอนนั้นเฟสก็ได้บังเอิญเอามือไปจับที่เชิงเทียน และทันใดนั้นประตูไปห้องลับก็ได้เปิดออกมา ทางด้านพวกเวลมาก็ได้เจอประตูลับเหมือนกัน มันเป็นเหมือนสไลเดอร์ส่งพวกเขาลงไปที่ด้านล่าง ทั้ง3คนก็เลยตกลงมาหาพวกเฟสและแดฟนี่พอดี ซึ่งภายในห้องนั้นก็เหมือนจะเป็นที่เก็บโลงศพของอะไรบางอย่าง scooby-Doo ที่ได้กลิ่นของวินเซนต์ก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่าให้รีบมาเปิดโลงอันนี้ดูที แล้วทันทีที่เปิดฝาโลงออกมา ก็ปรากฏว่าเป็นวินเซนต์จริงๆที่ถูกจับเอาไว้อยู่ วินเซนต์รู้สึกดีใจมากที่มีคนมาช่วย เขาก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ the gang ฟังว่าปีศาจแอสโมเดอุสมันเป็นคนจับฉันมาที่นี่ และในตอนนี้มันก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน พูดถึงปุ๊บมันก็ได้โผล่มาเลย มันเป็นตัวสีแดงและมีปีกเหมือนค้างคาว แถมยังมีความสามารถในการใช้ไฟได้อีกด้วย เห็นครั้งแรกกูนึกว่ามาหลอดใน ROV วินเซนต์ก็ได้บอกกับแช็กกี้เอาหีบมาจัดการกับมัน แช็กกี้ที่ตกใจก็เลยถามว่ามันอยู่กับคุณไม่ใช่เหรอ วินเซนต์ก็เลยสวนกลับมาว่ากูส่งไปให้มึงแล้วนะ แช็กกี้ก็บอกว่าผมก็ส่งไปให้คุณเหมือนกัน ตามที่อยู่บ้านบนภูเขาหิมาลัย วินเซนต์ก็บอกว่าชิบหายแล้วนั่นไม่ใช่บ้านฉัน นั่นมันคือแอบูแอนบูต่างหาก ไอปีศาจที่กำลังคลั่งอยู่ก็เลยถามว่ามึงจะคุยอะไรกันนักหนา เกรงกลัวกูบ้างกูเป็นถึงราชาทั้งหลายทั้งปวงเลยนะเว้ย รีบส่งหีบกักขังวิญญาณมาให้ฉันได้แล้ว ซึ่งแดฟนี่ก็ได้สวนกลับไปว่าอยากได้ก็ไปหาเอาเองสิ ฉันทิ้งทุกอย่างเอาไว้ที่นั่นหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละแดฟนี่ก็ได้ไล่ให้มันไปหาเอาเอง เป็นถึงราชาปีศาจก็ไม่น่าโง่นะ เมื่อกี้ก็ควรจะได้ยินแล้วนี่ ว่าหีบใบนั้นมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ไอปีศาจที่โกรธจัดก็เลยพุ่งเข้ามาโจมตีใส่ แต่วินเซนต์ก็ได้ใช้พลังของเขาป้องกันเอาไว้ได้ และพอหันกลับมาอีกทีปีศาจตัวนั้นก็ได้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ วินเซนต์บอกว่าห้ามให้มันได้หีบกักเก็บวิญญาณก่อนเด็ดขาด ถ้าหีบอยู่กับมันก็ไม่สามารถผนึกมันเอาไว้ได้ พวกเราต้องหาเจอก่อนมัน วินเซนต์บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเอง ในอดีตเขาและมาติเฟอร์ได้ออกไปล่าสมบัติ และก็ได้เจอกับที่ซ่อนสมบัติส่วนตัวของคิงโซโลมอน ภายในนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกับหีบกักเก็บวิญญาณ วินเซนต์รู้ดีว่านี่เป็นหีบที่มีผีถูกผนึกเอาไว้ และเขาก็ได้ไปพลาดเปิดมันออกมา และเรื่องราวก็เป็นไปตามต้นเรื่องเลยนะครับ ที่วินเซนต์และมาติเฟอร์ได้ไล่จับผีทั้ง 13 เขาได้บอกกับพวกแก๊งไขปริศนาว่า พวกเราต้องรีบไปที่ภูเขาหิมาลัย เฟสก็เลยถามว่าแล้วจะไปยังไงให้ทันในปีศาจ วินเซนต์ก็เลยพาทุกคนขึ้นเครื่องบินส่วนตัวของเขาไป เรียกได้ว่า VIP สุดๆ นี่มันระดับ super first class และไม่นานทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงภูเขาหิมาลัย ซึ่งแดฟนี่ก็ได้สไลด์รถของเธอมาด้วย เธอก็ประหลาดใจว่าทำไมที่นี่คนมาน้อยจัง เวลมาที่เข้าไปดูข่าวในเน็ตก็เลยบอกว่าเหมือนจะมีการอพยพชาวเมืองออกไป เนื่องจากมีปีศาจร้ายออกมาอาละวาด ในตอนนั้นแช็กกี้ก็ได้เห็นกับตาลุงคนหนึ่งที่เป็นคนเดียวกันกับคนที่มาขอซื้อลูกแก้ววิเศษ พวกเหล่าแก๊งก็ประหลาดใจมันมาทำอะไรที่นี่วะ แถมมันยังกินไอติมในหน้าหนาวอีก และเมื่อแช็กกี้และ scooby-Doo เห็นพวกเขาก็อยากกินด้วย ก็เลยไปต่อแถวรอซื้อเหมือนกัน แล้วทันทีที่ตะลุงคนนั้นหันหน้ามาเจอกับทั้งคู่ก็ถึงกับตกใจวิ่งหนีเหมือนกับเจอผีเลยแดฟนี่ที่เห็นแล้วดูท่าทางมีพิรุธก็เลยสั่งให้เฟสและเวลมาไปหาหีบกักเก็บวิญญาณที่แช็กกี้ส่งมาบางทีมันอาจจะติดค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ก็เป็นได้ ส่วนเธอและวินเซนต์จะวิ่งไล่ตามไปตาลุงคนนั้นไป จากนั้นเวลมาและเฟสก็ได้เดินทางมาที่ขนส่งแต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะไม่มีใครอยู่เลยทั้งสองคนก็เลยเข้าไปค้นหาพัสดุกันเองซึ่งมันก็มีโคตรเยอะเลยนะหากี่ชาติจะหมดวะเนี่ย แต่ยังไม่ทันที่จะได้หาเฟสก็ได้ถูกกับดักของใครบางคนที่คนนั้นพวกเราก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีโดยที่เด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าฟิมแฟมแหมโตขึ้นมาบึกบึนเชียวนะน้องและเมื่อฟิมแฟมรู้ว่าพวกนี้เป็นเพื่อนของแช็กกี้เขาก็เลยพาทั้งสองคนไปดูหีบกักเก็บวิญญาณจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาหาพวกวินเซนต์ที่กำลังแอบจับตาดูไอ้ตาลุงคนนั้นอยู่ในตอนนั้นแดฟนี่ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เหมือนจะเป็นการเร่งเครื่องของรถยนต์เธอก็สงสัยนะบนหิมะแบบนี้จะมีรถที่ไหนมาวิ่ง ซึ่งมันก็ดันทะลึ่งมีจริงๆนะครับใกล้ปีศาจตัวเดิมไงมันได้ทำให้หิมะถล่มลงมาใส่พวกเขาพวก scooby-Doo ที่เห็นแบบนั้นก็จะรออะไรมีอย่างเดียวที่ทำได้ก็คือการวิ่งเอาง่ายๆคือมันวิ่งจนกินเวลาในการ์ตูนไปหลายนาทีมากๆเลยอะแต่สุดท้ายก็สามารถรอดกันมาได้ตัดภาพไปหาพวกเฟดดี้ที่ฟิล์มแฟมก็ได้พามาดูหีบกักเก็บวิญญาณแต่มันก็ไม่ใช่ของจริงนะครับมันเป็นแค่ของทำขึ้นมาเลียนแบบเพื่อหลอกขายพวกนักท่องเที่ยวจอมงมงาย เฟดก็เลยถามว่าแล้วของจริงอะไรอยู่ที่ไหนซึ่งฟิล์มแฟมเองก็ไม่รู้ตอนแรกมันเคยอยู่ที่วัดแต่ตอนนี้หายสาบสูญ เวลมาก็โกรธจัดเลยนะว่าเด็กคนนี้มันเหลือเกินจริงๆกูอยู่คุยกับมึงตั้งนานแต่ไม่ได้สาระอะไรเลยในระหว่างที่ทั้งสองคนเดินออกมาจากร้านก็เหมือนว่าจะมีตัวอะไรบางอย่างดึงพวกเขาไป ส่วนทางด้านพวก scooby-Doo ตอนนี้ก็ได้เข้ามาหลบอยู่ในวัดและพวกเขาก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะประตูหน้าต่างถูกหิมะถล่มปิดหมดเลยแดบนี่ก็สงสัยว่าใครมาจุดเทียนอะไรไว้ตรงนี้แช็กกี้ก็บอกว่าไม่น่าสงสัยนะเพราะเจ้าตัวมันมาแล้วแถมมันยังได้หีบกักเก็บวิญญาณของจริงมาแล้วด้วย scooby-Doo และแช็กกี้ก็เลยปลอมตัวเป็นพระเข้าไปสอนมันเรื่องการปฏิบัติธรรมว่าการนั่งสมาธิจะทำให้ชีวิตจิตแจ่มใสทำอะไรก็ราบรื่นไม่มีมารมาประจน อย่างแรกเลยโยมต้องเอาขาทั้งสองข้างพาดกันไว้อย่างนี้แล้วไอ้แอสโมเดอุสก็ดันทะลึ่งทำตามซะด้วยเสียภาพพจน์ราชาของปีศาจหมดเลยในจังหวะที่มันเผลอ scooby-Doo ก็ได้เข้าไปฉกหีบจากนั้นก็รีบวิ่งหนีตาตั้งมาหาแดฟนี่และวินเซนต์แต่ถึงยังไงพวกเขาก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะทางออกถูกลายล้อมไปด้วยหิมะแช็กกี้ก็เลยบอกกับวินเซนต์ให้ใช้คาถาละลายทีแต่เขาก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะตั้งแต่แอสโมเดอุสนั้นโผล่มาวินเซนต์ก็ไม่สามารถใช้คาถาอะไรได้สักอย่างในตอนนั้นแอสโมเดอุสก็ได้ตามมาถึงแล้วมันบอกให้ส่งหีบมาซะถ้าไม่อยากตายวินเซนต์ที่เหมือนจะนึกอะไรออกเขาก็เลยหยิบลูกแก้วออกมาพร้อมกับปาลงไปที่พื้นจนมีแสงสว่างจ้าแล้วทันใดนั้นเองพวกแช็กกี้ก็ได้ถูกส่งตัวมาที่ด้านนอกส่วนตัวของวินเซนต์นั้นก็ได้เข้ามาอยู่ในลูกแก้ววิเศษของแดฟนี่น้องกี้ก็ถามว่านี่คุณทำได้ยังไงวินเซนต์ก็ไม่บอกปล่อยงงต่อไปแบบนั้นนั่นแหละดีแล้วเขาบอกว่าฉันมาเพื่อบอกลาพวกเธอรีบหนีไปซะนี่เป็นเรื่องของฉันกับแอสโมเดอุสฉันขอโทษที่ดึงพวกเธอเข้ามาเกี่ยวและไม่ต้องกลัวหีบอยู่กับฉันแล้วพอพูดเสร็จภาพของวินเซนต์ก็ได้หายไป พร้อมกับในตอนนั้นเฟสและเวลมาก็ได้ตกลงมาจากฟ้า ทั้งคู่ก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แถมเวลมาก็ยังมองเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่แว่นก็ไม่ได้ใส่ นี่มันโคตร Amazing มากๆ ทางเฟสก็ได้ถามหาวินเซนต์ว่าหายไปไหน ซึ่งแดฟนี่ก็ได้บอกว่าอยู่ในวัด อยู่กับไอปีศาจและหีบกักเก็บวิญญาณ เฟสได้ยินแบบนั้นก็เลยจะเข้าไปช่วย แต่แดฟนี่ก็บอกว่าไม่ได้มันจบแล้ว ประตูหน้าต่างที่นั่นถูกปิดสนิท แล้วกว่าเราจะเข้าไปได้ หีบก็คงถูกเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ นี่มันผีจริง ๆ ไม่เหมือนกับที่ใส่หน้ากากอย่างที่ผ่านมา เฟสมองเห็นว่าตอนนี้เพื่อนๆเริ่มท้อใจกันหมดแล้ว เขาก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเรียกกำลังใจกลับคืนมา เฟสได้พูดคำคมปลุกใจเสือป่า จนเพื่อนๆนั้นเริ่มกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้ง แดฟนี่ได้บอกให้ทุกคนไปที่สนามบินกัน แต่เวลมาและเฟดดี้ก็ได้แวะไปหาฟิมแฟมก่อน บอกขอซื้ออาวุธที่สามารถใช้ปราบผีได้ และเมื่อฟิมแฟมรู้ว่าพวกเขาจะไปปราบผีทั้ง 13 ตัว ก็เลยขอร่วมขบวนการไปด้วย จากนั้นทางแดฟนี่และแชกกี้ทั้ง 3 คนก็ได้ขับเครื่องบินไปที่วัด และพอได้ตำแหน่ง พวกเขาก็กระโดดร่มลงมาอย่างกับ PUBG ทางเฟดดี้ที่เห็นว่าพวกแดฟนี่ถึงแล้ว เขาก็เลยขับไปเจ้า MM มุ่งหน้าตามไป แต่ในระหว่างทางพวกเขาก็ได้เจอกับรถปีศาจ รถคันนั้นก็ได้ขับไล่ล่าพวกเขา แต่ฟิล์มแฟมที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับรถคันนี้ เขาก็สามารถกดฟังก์ชันได้อย่างถูกต้อง จนจัดการในรถปีศาจจนสิ้นท่าไป ทางฝั่งพวกแดฟนี่ได้สามารถเข้ามาภายในวัดได้แล้ว พวกเขาก็ได้เจอกับวินเซนต์ที่กำลังเจรจากับไอปีศาจ เขาได้บอกให้จัดการกับฉันซะแล้วเอาหีบไป แต่เจ้าปีศาจก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะมันก็ต้องใช้คนในการเปิดหีบนี้เหมือนกัน วินเซนต์ก็พยายามพูดปั่นหัว ว่าราชาของปีศาจมีน้ำยาแค่นี้เองเหรอ รีบจัดการฉันให้มันจบๆไปซะ การต่อสู้แสนยาวนานเป็น10 ปี มันทำให้ฉันสูญเสียอะไรไปตั้งหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่เสียเพื่อนรักอย่างมาติเฟอร์ ถ้าเขายังอยู่ที่นี่แล้วก็แกไม่รอดแน่ๆ ไอปีศาจที่เริ่มหงุดหงิดก็เลยจะจัดการกับวินเซนต์ แต่ตอนนั้นก็ได้มีผีตัวที่ 14โผล่มา ซึ่งก็ไม่ต้องเดาให้มากความเลย ว่าภายใต้ผ้านั้นมันคือใคร แอสโมเดอุสก็ได้บอกว่าผีมีแค่ 13 ตัวนะมึงหลุดมาจากไหนเนี่ย มันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายจะเข้ามาจัดการพวกเขาแทน ทางวินเซนต์ก็เลยเข้ามาช่วยขวางเอาไว้ เพราะรู้ดีว่านั่นเป็นพวกแช็กกี้ ไอปีศาจจึงได้ใช้จังหวะที่เขาเผลอรีบวิ่งไปหยิบหีบกักเก็บวิญญาณและหนีออกไป วินเซนต์ที่รู้ตัวว่าเขาพลาดท่าแล้วก็เลยวิ่งตามไปเหมือนกัน พร้อมกับในตอนนั้นพวกฟิล์มแฟมก็ได้ตามมาถึงพอดี แช็กกี้ก็ได้ทักทายว่าโอ้นายโตขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นหน่อไม้เล็กๆ ตอนนี้ก็น่าจะ up size ขึ้นมาเป็นบ้องข้าวหลามแล้วละมั้ง แต่ก็ต้องทักทายกันพอหอมปากหอมคอก่อน เพราะทุกคนต้องรีบไปช่วยวินเซนต์ พอตามมาถึงก็ได้เจอกับเขาที่กำลังนอนหมดสภาพ วินเซนต์บอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะตระกูลแวนกู ในอดีตตระกูลของเขามีคนชื่อว่าแอสมาน เขาเป็นพ่อมดที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุด ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้ แต่ด้วยการที่หลงระเริงไปกับอำนาจที่มี หีบใบนั้นก็เลยดูดกลืนวิญญาณเข้าไป ภายในหีบมันมีแต่ความมืด และทำให้เขาแทบบ้าจนกลายเป็นปีศาจ แล้วแอสมานแท้จริงแล้วก็คือแอสโมเดลุส วินเซนต์บอกว่าเขาเป็นคนสุดท้ายของตระกูล และดังนั้นความผิดของบรรพบุรุษจึงเป็นความรับผิดชอบของฉัน ในตอนนั้นปีศาจแอสโมเดอุสก็ได้โผล่มา และมันก็ได้ทำการเปิดหีบกักเก็บวิญญาณออก เวลมาก็ไม่เข้าใจ ไหนมีแค่มนุษย์ที่สามารถเปิดมันได้ หรือว่าแท้จริงแล้วปีศาจตัวนี้ไม่ใช่ผีจริงๆ แอสโมเดอุสเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ากูลืมตัว มันก็เลยรีบห่อผีใบนั้นและหนีไป แต่แดฟนี่ก็ไม่ยอมให้มันหนีไปได้ง่ายๆ เธอก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นมหาปลัยในการดูดมันกลับคืนมา และในตอนนั้นหน้ากากของปีศาจก็ได้หลุดออก ปรากฏว่าเป็นเพื่อนรักของวินเซนต์นั่นก็คือมาติเฟอร์ วินเซนต์ก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะฉันเห็นนายนั้นตายไปแล้ว มาติเฟอร์ก็เลยเฉลยว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่เพียงภาพลวงตา ฉันอยากได้หีบใบนั้นแต่นายก็ไม่ให้ฉัน รู้ไหมว่ามันมีมูลค่ามากมายขนาดไหน และในตอนนั้นตาลุมก็ได้โผล่มา พร้อมกับเฉลยว่ากูเป็นตำรวจ โดยเขาก็ได้บอกว่าฉันแอบตามมาติเฟอร์มาหลายเดือนแล้ว เพราะเขาชอบค้าของวัตถุโบราณเถื่อน และในตอนที่มาติเฟอร์กำลังจะถูกจับ เฟดก็ได้ไปกระซิบอะไรบางอย่างที่หูของเขา ไว้พูดคำคลาสสิกของการ์ตูนเรื่องนี้ให้หน่อย ฉันเกือบจะทำสำเร็จอยู่แล้วเชียว ถ้าไม่มีเด็กจอมจุ้น4คนกับหมาอีก1ตัวเข้ามาเสือก พอพูดเสร็จมันก็ได้หนีขึ้นรถปีศาจแล้วก็ขับออกไป แต่เหมือนกรรมจะตามทันไวยังกับติดจรวด ไอ้มาติเฟอร์ก็ได้ถูกหิมะถล่มร่วงลงมาทับ ในตอนนั้นวินเซนต์ก็สงสัยว่าผีตัวที่ 13 คืออะไร เวมาที่ไปศึกษามาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วผีตัวสุดท้ายไม่มีจริง เธอได้บอกว่าอัสมานแวนกูลติดอยู่ในหีบกักเก็บวิญญาณมาเป็นเวลานาน และในช่วงเวลานั้นเขาก็ได้นึกถึงบาปที่ตัวเองเคยทำเอาไว้ จนล้มเลิกการล้างแค้นและกลับมาเป็นคนดี เวมาก็เลยบอกว่าถ้าให้เดานะ ผีตัวที่ 13 ก็คือบรรพบุรุษของคุณ ที่คอยปกป้องคุณเหมือนเทพประจำตัว สุดท้ายมาติเฟอร์ก็ถูกจับไปได้ของจริงแล้ว พวกเราแก๊งปริศนาก็เตรียมตัวกลับอเมริกา ฟิล์มแฟมก็เลยมาบอกลาว่าครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคน และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไป ซึ่ง Scooby-Doo 13 ผีกุ๊กกุ๊กกูออกฉายครั้งแรกในปี 2019 ได้คะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปที่ 6.4 เต็ม 10 คะแนน และเพื่อนๆล่ะครับให้คะแนนเท่าไหร่ดี ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีเด้อ
Don't look back, you may find another clue. The Scooby Snacks will be waiting here for you. What's the Scooby-Doo? They're coming after you. They're gonna solve that mystery. I see you, Scooby-Doo. The trail leads back to you. What's the Scooby-Doo?